วันนี้พาไปดู สอง กิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือกิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็น top up รับ ห้า ปีนะ เติมเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยจะได้เป็น skin ระเบิดเขวี้ยงนะครับ เฮ้ย สวยนะเนี่ย เขวี้ยงแล้วเป็นแบบประตูสู่มิติเหมือนแบบหลุม black hole อะไรสักอย่างนะครับ ส่วน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยก็จะได้เป็น skin กล่องดวงใจอันนี้นะฮะ ก็เป็นของที่ฉลองครบรอบ ห้า ปี Free Fire นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทราวๆนี้นะฮะ ก็อันนี้ผมเติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดรับกันเลย ส่วนกิจกรรมที่สองนะครับ ก็คือกิจกรรมหอคอย ห้า ปี หรือว่าโทเค็นสามเหรียญนั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้จะมีของรางวัลใหญ่เป็น skin หมัดครบรอบ ห้า ปี Free Fire นะฮะ วิธีเล่นเนี่ยเหมือนเดิมเลย เปิดสุ่มให้เจอโทเค็นครบหนึ่งเหรียญก็ได้ skin Airboard นะ สองเหรียญได้ ice wall สามเหรียญได้ skin หมัด ห้า ปีนะครับ ชื่อหมัดว่าอะไรเอ่ย Limitless Punch อย่าได้ประเมินพลังของมันต่ำไป คือเป็น skin หมัดที่ผมเห็นแวบแรกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงความสวยนะครับ คุณผู้ชมดูเอฟเฟกต์บนตัวหมัดดิ มันเป็นออร่าม่วงๆแบบจางๆ คือมองไม่ค่อยเห็นน่ะ ห้า ปีทั้งทีนะ ห้า ปีนะไม่ใช่ ห้า วัน Free Fire น่าจะทำแบบให้มันอลังการกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ก็บ่นไปอย่างนั้นแหละ สุดท้ายก็สุ่มอยู่ดีนะฮะ ในส่วนของรางวัลทั้งหมดนะครับ มาดูกันมีอะไรให้เล่นบ้าง ก็มีโทเค็นเนี่ยแหละสำคัญสุด เฮ้ย แต่ว่าเขาใส่หมัดมาในตู้เลยนะ รอบนี้ ถ้าโชคดีก็อาจจะเปิดเจอไปเลยนะครับ แบบไม่ต้องสะสมโทเค็น ส่วนของรางวัลอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่กดข้ามได้เลยนะฮะ ในส่วนของการสุ่มกิจกรรมนี้นะครับ วิธีการเล่นก็คือเหมือนกับที่ผ่านๆมาเลยก็คือสุ่มแล้วก็ย่อยแล้วก็สุ่มแล้วก็ย่อย ซึ่งผมเนี่ยก็กดสุ่มทีละหนึ่งร้อยเพชรรัวยาวไปเลยนะครับ ก็มีแอบลุ้นนิดนึงแหละว่าหมัดเนี่ยมันจะออกมาหรือเปล่า แต่สุดท้ายมันก็ไม่ออกอยู่ดีนะ ผมก็ต้องเก็บสะสมจนครบสามโทเค็นแล้วก็เอาไปแลก skin หมัดนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมโดนกิจกรรมนี้ไปถึง สองพันสองร้อย เพชร หรือประมาณ หกร้อย บาทนะครับ ในส่วนของ skin หมัดอันนี้นะครับ ครบรอบ ห้า ปี Free Fire มันน่าจะอลังการกว่านี้นะ ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับหมัดคราวที่แล้ว ไอหมัด Hybrid Punch สองสีเนี่ย ผมว่าอันนี้มันยังดูดีกว่าอีกนะครับ เนี่ยต่อยเสร็จมีประกายสายฟ้า แล้วหมัดมันก็เปลี่ยนสลับได้สองสี ดูแบบว่าคนละเกรดคนละราคากันเลยอ่ะ และไอหมัดอันล่าสุดนี้นะ ผมเห็นแล้วผมนึกถึงไอ้เจ้าหมัดอันนี้เลย หมัดดนตรีครับ คุณผู้ชมดูออร่ามันมีความคล้ายกันอยู่นะแบบแดงๆม่วงๆ แต่ว่าหมัดดนตรีดูดีกว่าชัดเจนนะครับ ส่วน skin ระเบิดเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยดีนะ เป็น skin เติมเงินที่มีเอฟเฟกต์เด่นดีนะครับ เป็นเหมือนกับหลุม black hole ที่จะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป มันเป็นซีรีส์เดียวกับ ice wall อันนี้ด้วยนะฮะ ฉลองครบรอบ ห้า ปี ส่วน skin กล่องดวงใจเติมเงินก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์พุ่งขึ้นสูงๆนะครับ แต่ไอ้ประตูสู่อนาคตที่ผมคุ้นมากเลยเหมือนมันจะมีไปแล้วทีนึงอ่ะ อ๋อ นี่ไง มันคล้ายกับอันนี้นะครับ เนี่ย ค้นหาประตูสู่อนาคต อ่ะ เป็นแบบประตูมิติคล้ายๆกัน ก็โดยรวมแล้วก็พอใช้อะนะ คิดซะว่าของแถมแล้วกันนะครับ ไม่ได้เสียเงินซื้อ เติมเพชรแล้วก็ได้แถมมา แล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ เราไปดูเจ้าหมัด ห้า ปี Free Fire อันนี้ใน สี่ วี สี่ กันนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะเล่นต่อยหัวคนทั้งเกมเลย แล้วก็เล่นพร้อมกับระเบิดเติมเงินด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือ skin ใหม่หมัด ห้า ปี Free Fire เป็นหมัดที่เอฟเฟกต์ออร่าไม่ค่อยจะชัดนะครับ จุดเด่นของเขาน่าจะอยู่ตรงบริเวณเกราะที่ห่อหุ้มกำปั้นอยู่ อันนี้ยังดูดีมากกว่าอีกนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมว่ามันก็ยังจืดจางอยู่ดีเนี่ย ดูเวลาต่อยนะ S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  สู้หมัดคราวที่แล้วไม่ได้เลยนะเราอ่ะ ไม่เป็นไร หมัดจะถูกจะแพง แต่ว่าเราขอต่อยแรงไว้ก่อนละกัน หยอดระเบิด ตัดกำลังศัตรูก่อนหนึ่งลูก โดน อุ๊ย ไม่แตก อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ได้เล่นปืนนะครับ วันนี้ผมจะเล่นหมัด แต่เอาน้อยหน่าไปอีกสักลูกไป หยอดดักซ้าย สวยเพื่อน ล้มหนึ่ง พันยาแป๊บนะครับ มาแล้วจ้า S S S ล้มหนึ่ง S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  ล้มสอง หมดตี้ จะถูกจะแพงขอต่อยแรงไว้ก่อนก็พอนะครับ แต่ว่าใส่พิกล้ามานี่ยังไงก็ต่อยแรงอยู่แล้วแหละ แต่ต้องเข้าประชิดตัวนะ เพราะถ้าเข้าไม่ถึงตัวเนี่ยจะโดนยิงแรงๆแทน ว่าไงเพื่อน เพื่อนก็นักมวยเหมือนกันเหรอเราอ่ะ แหม มีการออกอาวุธด้วยนะ S S S เพื่อนต่อยรัวเลย นี่เดี๋ยวขอ test skin ระเบิดให้ดูก่อนนะครับ ต้องดูในเกมกันแบบชดๆ และนี่ก็คือ skin ใหม่ระเบิด ห้า ปี Free Fire อ่า สวยนะครับ เป็นเหมือนเอฟเฟกต์ black hole หลุมดำ ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป จริงๆมันคือประตูสู่มิติมากกว่านะ ผมก็ไปเรียกซะ black hole เลย เดี๋ยวผมจะโชว์วิชาเคลี้ยงระเบิด ร้อยเมตรให้ดู อุ้ยไอตัวนี้มันเดิน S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  ทำไมน้อนดูแบบเดินอ่องๆ น้อนกดออกหรือเปล่าเนี่ย เสียงคนยิงด้านขวา อยู่ตรงซอกพอดีเก็บ airdrop แป๊บ ผมจะโชว์วิชาระเบิดร้อยเมตร Fire in the hole อุ๊ย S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 
Triple kill.
ว้าวเป็นไง โอ้โห ช็อตนี้ขอ slow ภาพช้าอีกครั้งนะ เป็นการสังหารศัตรูสองคนพร้อมกันที่ระยะต่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตร เดือนนี้นะครับ มียอดรับชมจากผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ยังไม่ติดตามก็มีถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครกดเข้ามาดูคลิปบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะฮะ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ ไอตัวไกลโดนระเบิด ส่วนไอตัวใกล้นี่โดนต่อยหัวแตก ไอเรากำลังนั่งจะแบบมองไกลๆไงว่าโดนระเบิด เอฟเฟกต์จะเป็นยังไง ไอตัวขวาดันวิ่งเข้ามา มาตอนนี้เรานำอยู่ สองศูนย์ นะครับ นอนนอนตามพี่มา คุ้มกันพี่ด้วย วิ่งตามติดๆด้วย เดี๋ยวช่วยพี่ไม่ทัน พี่ยิ่งห้าวๆอยู่ หยอดระเบิดสูตรไปก่อนหนึ่งลูกโดน แม่ไม่เตก ปืนลูดเหรอแปะหัวไปเดี๋ยวสุวรรณยา กดออกบ่นี่ เดินอ้องจัดเลยคนนี้ หยอดไปอีกสักลูกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เหมือนจะหลอนหลอนได้ยินเสียงข้างหลัง หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนนี่ไง ผมไม่ได้หลอนนะมันมีคนข้างหลัง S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 
Double kill.
S มิเกลไห อะไรคือมิเกลไห เดี๋ยวนี้มิเกลมาทำธุรกิจขายไหปลาร้าแล้วเหรอ ตั้งชื่อร้านว่ามิเกลไห ดีนะไม่เป็นพี่กล้า ถ้าเป็นพี่กล้านี่ต้องตั้งชื่อร้านว่าพี่กล้าปลาร้าซิ่ง <laughs> ชื่ออย่างเท่ อะไรน้อน น้อนอะไรเนี่ย น้อนกาย ห้า เจ หก แม่เล่นทั้งหมัดทั้งปืนเลยนะเราอะ ตัวตึงพระฤาษีใส่เสื้อนี่ลายเสือซะด้วย มาครับ เกมที่สี่ เรานำอยู่ สามศูนย์ เกมนี้ผมจะรีบปิดเกมทันทีไม่รีรอ ด้านหน้าสองคน เบาครับน้อนเบา หัวน้ำเงินมาเลยนะเราอะ S S สุวรรณยาออกแน่นอนคนนี้ เอาและไอ้นี่ก็ไม่เล่น ไปเลยนะทีหลังอย่าเข้ามาอีกนะ สี่ วี สี่ อ่ะ
Blood.
เข้ามาแล้วก็มายืนอ้องเนี่ย สงสารคนในทีมบ้างไหม ว่าเขาอยากจะเล่นยิงยิงมันๆ เขาต้องมาแพ้เพราะพวกเรายืนนิ่งเนี่ย เคยถามตัวเองบ้างไหมว่ากดเข้ามาเพื่ออะไร ไม่เล่นและกดเข้ามาเพื่อ มีเสียงข้างบน มันต้องรีบตามไปปิดบัญชีฮะ ยิงอะไรน้อน ผมจะโชว์วิชาวิ
Double kill.
กำลังจะง้างเลยไอตัวไกลมันหล่อย เหลือหัวทองแล้วทีนี้ S S เอา อดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง ขอต่อยก่อน ให้เขาชุบก่อน S
Triple kill.
เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ กำลังจะต่อยหัวเลยนะ สงสารทีมฝั่งนู้นเลยอ่ะ โอ้เขากำลังเล่นกันมันๆ กดออกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะแบบว่าเล่นให้จบเกมก่อนค่อยออกนะ นี่มาดูท่า เอ็ม วี พี อันใหม่กันนะครับ เป็นการขี่สกายวิงมาแล้วก็กระโดดลง แล้วก็ยิงธนู Feel the Sun นี่มันพี่ยอนชัดๆเลยนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin หมัดใหม่ฉลองครบรอบ ห้า ปี Free Fire เป็นการฉลอง ห้า ปีที่เงียบเชียบจืดชืดมากเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับว่ากระแส Free Fire เนี่ย drop ลงแบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราส่งท้ายดูหมัดใหม่ต่อยหัวกันเพลินๆ อ่ะ ก็ขอตัวลาล่วงหน้าก่อนเลยละกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Double kill.